สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เพลงรู้ไหมนะครับช่วยกันร้องครับผม แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันหรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อยอย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมใน วันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใคร แอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อยอย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน และทุกทีที่พบกัน ยิ่งเจอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม พร้อมกัน รู้ไหม รู้ไหม ทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ รู้ไหม ใน วันนี้ ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใครแอบเหงา คิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอ รักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ สวัสดีครับผม Natthew นะครับ จาก True Fantasia ครับผมก็วันนี้นะครับรู้สึกดีใจนะครับได้มาร่วมงานวันนี้นะครับ ก็ช้อปปิ้งกันไปเยอะหรือยังครับเนี่ย เรียบแล้วคือเงินเนี่ยเรียบแล้ว มาเป็นการทำดีด้วยกันนะครับ ก็เมื่อกี้มีผมกับพี่มิวสิกมีเซ็นกระเป๋าของสภากาชาดไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ไปใช้ที่บ้านเนี่ย ก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยละกันนะครับ ผมก็เงินที่ได้นี่ก็เข้าสภากาชาดหมดเลยนะครับ ไม่ได้เข้าคนที่เซ็นนะฮะ คือยังไงแล้วเนี่ยก็ช่วยกันได้นะครับผมก็วันนี้มีมาฝากด้วยกัน3เพลงนะครับ เพลงแรกก็คือเพลงรู้ไหมนะครับ เป็นเพลงผมเองนะฮะก็อีก2เพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงของรุ่นพี่นะครับ ที่ผมชื่นชมนะครับผม